สวัสดีครับพ่อพี่น้องในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้อง บ่ว่าที่อยู่เมืองนอกเมืองนานะครับ ผู้ใช้แรงงาน มื้อนี้ลุงอ้วนมากำลังจะเดินทางกลับบ้านครับผม หลังจากถ่ายคลิปพี่น้องเปิดราคางัวเขาเจ้า ก็พ่อยายกำลังไล่งัวสิไปเลี้ยง สวัสดีปีใหม่ครับผม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ขออนุญาตถ่ายทำแล้วล่ะ จะเราซื้อวางไรบุ มันอยู่ทางกองขันโพสีเขาเลยล่ะ ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย ยายสิไล่ไปไสกับงัวเนี่ย
ไล่ไปนา
<laughs> โอ้ งัวหลายตัว จักตัวเลยยายเนี่ย
อันงัว 30 กว่าตัวนี่
โอ้ 30 กว่าตัว ผมขออนุญาตถ่ายทำเด้อยายเด้อ ถ่ายทำลงยูทูบ ช่องลุงอ้วนบ้านนา เออ ปล่อย อันไปเลี้ยงผู้เดียวปะครับเนี่ย
ไล่ขึ้นไปไล่
อ๋อ ครับ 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 อ๋อ อันเลี้ยงงัวเนี่ยบ่ได้หยุดปีใหม่นำเพิ่นตัวเนี่ย
บ่ ไล่ ไล่ลงไป
<laughs>
ย่านมันตื่นไป
อ๋อ ยายเราเลี้ยงงัวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย งัวเราหลายตัวเด้เลย เอา รปภ. ไปยังเอา เออ เจ้าหน้าที่ตัวเลย เลี้ยง มันส่วนหลาย ปีนี้ขายอีกตัวแล้วครับเนี่ย
ไล่ลงมาให้เพิ่นมาลาขาย
โอ้โห ขายสี่ห้าตัวแล้ว เป็นไงราคางัวซุมื้อเนี่ย ถืกโพด เออ เออ จังได้สิแพงเตี้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย มันซ้อนหลายอันงัวเพิ่น แต่ว่าเราว่างัวถืกโพดเพิ่นขายแล้วสี่ห้าตัวแล้ว ขายแล้วก็พอสิได้อิหยังหรอกเราว่า งัวถืกโพดเพิ่น เออ พี่น้องผู้เลี้ยงงัว ลุงอ้วนก็คือเดินทางพอดี กลับบ้านพอดี หลังจากก็เปิดราคางัวเขาเจ้า เก็บภาพบรรยากาศครับพี่น้อง ยายเอ้ยตาไปใส่เนาะคือมาเลี้ยงซอยเนาะคือเลี้ยงผู้เดียวเนาะ
ตาไปนั่งถ่ายอยู่ที่หน้า
ฮะ
เอาไปทานแล้วอยู่ที่หน้า
โอ้ไปถ่ายอยู่หน้า
จ้า
ครับ
ไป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 
ปาดยายเอ้ย
ไป ไป
จักตัวแล้วครับงัวเขาเนี่ย
30
30 ตัว
กว่า 30 กว่า
โอ้
ไปลูกไปไป
งัว30ตัวพี่น้องเอ้ยบนนู้นผลเล่าอะไรปอกไหนหนาอะไรหลังอยู่พุ่นน่ะ มันเป็นน้ำลุงกวดมาไล่งัวเราก็บ่จัก <laughs> เอา เบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ย ระหว่างงัวก็ถือแนวท่านขายก็บ่ได้ราคา ขาย4-5ตัวแล้วพอสิเป็นหยังไห้วะท่าน เอา รัฐบาลก็ซอยเหลือหยังบ่ได้เนาะยายเนาะ
พอ
รัฐบาลเขามากับว่ามันสิพามาซอยเหลือเรื่อง ราคางัวตกต่ำราคางัวราคาควายพี่น้องเอ้ยเขามากับผู้ใดก็พอปานนั้นแล้วว่า
พอปานนั้น
เป็นจังได อะไรครับหาซื้องัวบ่ <laughs> ซื้องัวซอยย่ายแล้วว่าจะขายอยู่หั่นล่ะ <laughs> ซื้อแล้วมันแพงแน่เนี่ย เออ
หัวกับหัวถือเนาะ
เออ
ไป
ตัวสาเลี้ยงซะก่อนหมอยาย
เดี๋ยวตาเลี้ยงไปสักวันข้ามันแพง
เออ คนมักเลี้ยงงัวเนาะ คนเคยเลี้ยง
เลี้ยงยัง
เราว่า รัฐบาลสุดใดของมากับพ่อปันนี่ว่าท่านว่าจะมาซอยเหลือเกษตรกร กินดู กินดีอยู่ดี ผู้ใดเข้ามาแล้วก็คือว่ามันเก่าพี่น้องเอ้ยการเมืองท้องถิ่นบ่ว่าจะเป็นการเมืองท้องถิ่นระดับประเทศ กับพ่อปันนั้น ตัวนี้ราคางัวนี่ตกต่ำหลายผู้เลี้ยงงัวเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวควาย บัดราคาของเก็กมันแพงแพงแล้วว่าแม่นบ่ยาย
แม่น
<laughs> ค่าอาหารสัตว์ค่าปุ๋ยค่ายาโอ้ยจะเนี่ยแพงแต่ว่าของเกษตรกรผู้ผลิตเองนี่ ถือกหลาย ฟื้นตัวก็สิบ่ได้แล้วนี่ อันงัวน้อยปีนี้เลี้ยงตัวแล้วครับนี่
ได้ 10 แล้ว
โอ้ยต้นศาสตร์เนาะยางลงตรงจังน้ำเมีย
เออ
ปาดระยะทางเขาเนี่ยอะไรจากคอกกับ
เนี่ ยไล่ไปนี่คอก
ฮะ
คอกที่วางนี่
โอ้ บ่ได้ใกล้เนาะแต่ละมือเนาะ ชีวิตเกษตรกรพี่น้องเอ้ยเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮ็ดหยังก็ถือกของเกษตรกรน่ะ แต่ของราคาพ่อค้าคนกลางนี่โอ้ยมันจะได้มันแพง ว่าจะเป็นอาหารสัตว์ ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยา พี่น้องทางบ้านปองขันโพสีห่อ งัวหลายหลายพี่น้องทุกมื้อนี่ แต่ว่าขายบ่ได้ขายก็อดใจขาย คือก็ขายย่ำจำเป็น แล้วว่าขายแล้วมันหาโตย้ายเราขาย <laughs> แบกไม่ไรงัวนำทางกันด้วย
จำเป็น
<laughs> เออยังจำเป็นแล้วว่าจะขาย งัวเรา30 ตัวมีแต่งัวไทยผืนเมืองพี่น้อง อัน เทียบพี่น้องอยากมาซื้อไปเลี้ยงไม่อยากขายป่ะครับเนี่ย
ขาย
ขายแตะพ่อค้าบ่ยังไง
ขาย
อ๋อขายอยู่เตี้ย
จ้า
อ๋อ
ขายเบิด
เลี้ยงมาขายคักเตี้ย <laughs> ยายเราว่าเลี้ยงมาขายคักละ <laughs> บ่ว่าแต่พ่อค้าแต่ว่าหั่นเกษตรกรเขาก็ขายเขาหั่นแล้วว่า เดี๋ยวลุงอ้วนสิถามชื่อถามเสียงแล้วก็สิ ขอเบอร์โทรเด้อพี่น้องที่ผู้ใดอยากมาไปเลี้ยงมาเลี้ยงซอยเราเด้อ งัวเรา30 กว่าโตเนี่ย ลุงอ้วนขออนุญาตถ่ายทำแล้วก็นั่งขับรถ ตั้งขับรถตั้งถ่ายทำไปนำพี่น้องขออนุญาตขออภัย ภาพชัดอาจจะว่า ชัดเจนไปไหน ที่เลี้ยวมองไหนล่ะครับเนี่ย
ไล่กลับไปหน้าที่นะ
โอ้ ฮะ
เออก็แบกจังไหนไล่งัวแม่
ไล่งัวพร้อมท้าย <laughs> ที่ไปบนห้อง ไปลุงอ้วนเดี๋ยวค่อยขยับรถไปนำก้นเพิ่นพี่น้อง เส้นทางนี้ก็เลยอยู่วาง เส้นทาง สี่แยกขอบขันโพสีหนองแอก ตำบลหนัง ตำบลผือนะครับ
ไป ไปลูกไป
<laughs> โอ้ งัว นี่บ่ผู้ไล่งัวซอย
เออ
อ๋อ
ไล่ขึ้นไปไว้คอกพุ่นแล้วก็แล้ว
ครับ ยายเราไล่งัวพี่น้องเอ้ย แต่สิฮอดหม่องเลี้ยง จักแว่หน้าแว่หลัง งัวหลายตัวแล้วเพิ่นเฮ็ดสิฮอดหม่องเนาะยายเนาะ
เออ ได้แล้ว
เออ
ไปลูกไป ไป มา มา มาแม่ ไป
ไปลูกหลาไปกินหญ้าเด้อ หญ้าก็จักอยู่ไสดอก อึดๆ อยากๆ พี่น้องเอ้ย งัวก็ราคาถูก เออ งัวเราก็ว่าหน่อยๆ แล้ว 30 กว่าตัวพุ้นเนาะ ขออนุญาตถอยยะแม่ อันนั้นที่พี่น้องเพิ่นอยากมาอยากดูว่าไปเลี้ยงน้ำเนตอยากขายอยนบ่
ขายอยู่
ว่า เดี๋ยวลุงอ้วนจะขอเบอร์โทรให้พี่น้อง อันแม่ยังก็ครับขออนุญาตจักหน่อย
แม่คำแพง
แม่คำแพงกองขันบ่ครับ
บ้านกองขันจ้า
อ๋อกองขัน ขอเบอร์โทรนะครับ
094
094
508
508
2279
2279แม่กำแพงทั้งกองขันเด้อพี่น้องเอ้ย เราเลี้ยงงัว30กว่าตัวมึงดูพุ่นน่ะ
เอา
ลูกสาวมาเลี้ยงงัวซอย คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ลุงอ้วนมาติดตาม เกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงงัว ทั้งบุญไหว้งัวเพิ่น ได้สิฮอดบ่องเลี้ยงบ่องอยู่บ่องเศร้าบ่องดูเพิ่น โอ้ยขออนุญาตถ่ายทำเพิ่น งัวไทยพื้นเมืองนี่แหละ ผู้ใดขึ้นไปอยากไปเลี้ยงซอยเพิ่นก็มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ยตามเบอร์โทรนี่ละ แม่กำแพงทั้งกองขันเฮาหมู่หาตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย อ่ะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ลุงอ้วนก็ขับรถมากับว่าพ่อเพิ่นบ่ดีก็เลยขออนุญาตถ่ายทำ เพิ่นก็เลยว่าสิขายดอกงัวก็ได้ว่าต้องผู้ใดอยากซื้อไปเลี้ยงซอยแน่ว่าท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงอ้วนบ้านนาเนี่ย สวัสดีปีใหม่ครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอบคุณอะไรครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมกันได้ ครับผมสวัสดีครับ